สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 16 กันยายนปี 2568 นะครับ วันนี้มีหนึ่งเรื่องนะครับผมมาอัปเดตกันสำหรับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งคืบหน้าล่าสุดนะครับ โครงการคนละครึ่งครับแบ่งสิทธิ์เป็น 2 กลุ่ม คนละครึ่งรอบใหม่ปี 2568 เช็คหลักเกณฑ์รอบใหม่นะครับซึ่งใครที่เคยใช้ นะเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งหรือโครงการอื่นๆที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับก็สามารถที่จะต้องอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ใช้งานต่อได้นะครับ หลักเกณฑ์รอบใหม่นะครับโครงการคนละครึ่งปี 2568 ล่าสุด จะแบ่งออกนะครับที่จะได้รับสิทธิ์เป็น 2 กลุ่มใหญ่ โดยผู้ที่เคยยืนยันตัวตนแล้วนะครับสามารถใช้งานต่อได้นี่ฮะน่าสนใจครับ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีครับแถลงภายหลังการสนองพระบรมราชโองการจะเร่งแก้ไขปัญหา4ด้าน ที่เป็นภัยคุกคามและส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชน โดยปัญหา4ด้านประกอบไปด้วยปัญหาเศรษฐกิจจะเร่งดำเนินมาตรการลด รายจ่ายค่าครองชีพรวมถึงแก้ปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรและผู้ที่มีรายได้น้อย ตลอดจนการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น ปัญหาด้านความมั่นคงเร่งแก้ปัญหากรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา โดยนะครับแนวทางสันติภาพ ลดการสูญเสียของประชาชนโดยยึดหลักการประเทศไทยต้องไม่เสียดินแดนและคนไทยต้องไม่เสียประโยชน์ครับ นอกจากนี้ครับยังมีปัญหาภัยธรรมชาติและปัญหาภัยสังคม โดยจะเร่งปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์สแกมเมอร์การพนันออนไลน์โดยสร้างความร่วมมือนะครับกับเพื่อนบ้าน หนึ่งในนั้นครับจะมีการสานต่อโครงการคนละครึ่ง ซึ่งทางด้านของนายอนุทินกล่าวว่า จากการหารือนะครับกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการนำโครงการคนละครึ่งมาใช้อีกครั้งเนี่ยต่างเห็นว่านะครับแม้เป็นโครงการเดิมนะครับแต่เมื่อเป็นสิ่งที่ดีก็สามารถนำกลับมาใช้ได้ จากการพูดคุยครับเพิ่มเติมจากกระทรวงคลังเสนอในอัตรา 60-40 สำหรับผู้เสียภาษีแต่โดยรวมครับประชาชนนะครับได้ประโยชน์ประเทศชาติได้ประโยชน์ถ้าเราใช้อัตราดังกล่าวกับผู้เสียภาษีก็จะทำให้คนเข้ามานะครับในระบบภาษีเพิ่มมากขึ้น ประเทศชาติก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะครับ ส่วนหลักเกณฑ์ผู้ที่จะรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งครับรอบใหม่ปี 2568 นี้ทางด้านของนายรวรนแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าจะแบ่งสิทธิ์ออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆได้แก่ ผู้ที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา มีอยู่ประมาณ11ล้านคนเนี่ยนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษ รัฐช่วยจ่าย 60% และประชาชนกลุ่มนี้จ่ายเอง 40% หรืออัตราส่วนในรูปแบบ 60-40 นะอันนี้คือกลุ่มแรกนะสำหรับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะโครงการคนละครึ่งรอบใหม่นะครับสำหรับกลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาประมาณ11ล้านคนครับ ต่อมาครับประชาชนทั่วไปและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงได้รับสิทธิ์เดิมนะครับก็คือ 50-50 หมายความว่ารัฐบาลช่วยจ่าย 50% และประชาชนจ่าย 50% อันนี้ก็เป็นกลุ่มทั่วไปซึ่งก็ไม่ได้มีกำหนดจำนวนคนนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยหลายท่านที่อยู่ในระบบประกันสังคมที่เรียกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็อยู่ในกลุ่มที่2นี้นะเพราะนั้นก็ตามข้อมูลล่าสุดยังอยู่นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับผมถ้ามีการเริ่มในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการคนละครึ่งรอบใหม่นี้นะครับ ซึ่งในหลักเกณฑ์ของโครงการคนละครึ่งรอบใหม่นะครับก็ยังคงใกล้เคียงกับนะโครงการคนละครึ่งนะครับรอบเดิมนะประมาณ 80-90% เลย เพื่อไม่ให้ประชาชนสับสนนะครับแล้วก็จะเพิ่มกลยุทธ์ใหม่เช่นสิทธิ์ 60-40 สำหรับผู้เสียภาษีนะครับที่อธิบายไปเพื่อเพิ่มแรงจูงใจและทำให้โครงการครับมีความน่าสนใจมากขึ้นซึ่งขณะนี้ระบบนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งมีความพร้อมสามารถนำกลับมาใช้ได้ทันที นี่ครับก็ต้องบอกว่าของดีมีอยู่แล้วเหลือแค่ปัดฝุ่นนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเริ่มโครงการนะก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่กระตุ้นภาคเศรษฐกิจนะครับได้เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้หวือหวานะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นการเยียวยาในการเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับเนื่องจากโครงการเดิมยังคงอยู่โดยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังหลายท่านก็อาจจะใช้อยู่เช่นเดียวกันนะแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดต่างๆที่ยังสามารถปรับได้ตามที่รัฐบาลเห็นชอบ ผู้ที่เคยยืนยันตัวตนแล้วนะครับสามารถใช้งานต่อได้ส่วนร้านค้าอาจจะต้องเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติม ยืนยันว่านะครับด้านเทคนิคไม่มีปัญหานะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลที่ นำมาอัปเดตแบ่งปันกันล่าสุดสำหรับในเรื่องของโครงการนะโครงการคนละครึ่งรอบใหม่นะที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้2กลุ่มยืนยันนะเป็น2กลุ่มใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับผมนะก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับโดยหลักการการใช้งานเชื่อว่าส่วนมากไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนหรือร้านค้าซึ่งแน่นอนครับภาคประชาชนก็ใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับซึ่งก็น่าจะคุ้นในระดับหนึ่งแล้วส่วนร้านค้าครับก็เป็นแอปพลิเคชันถุงเงินนะก็เขาเรียกมีความชำนาญ ซึ่งก็เกิดความชำนาญในระดับหนึ่งนะที่เป็นโครงการของภาครัฐเนะ ซึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในโครงการภาครัฐที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้งานกันอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ามีการใช้งานกันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้ง2ส่วนนะครับภาคประชาชนแล้วก็ร้านค้าแอปเป๋าตังรวมไปถึงแอปถุงเงินด้วยเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับเดี๋ยวข้างหน้านะครับผมก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตแบ่งปันนะครับเพิ่มเติมกันนะสำหรับความคืบหน้ารวมไปถึงการติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับแล้วก็ท่านไหนมีความคิดเห็นประการใดนะครับพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปหรือสอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวไงอ่านข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวตอบหาข้อมูลตอบกันนะครับภาพประมาณนี้รวมไปถึงในเรื่องของโครงการอื่นๆที่จะเกิดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์และสิทธิที่ท่านจะได้รับนะครับก็ติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับเอาละวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่นะสำหรับรายละเอียดที่มีประโยชน์กับพวกเรานะเดี๋ยวนำกลับมาแบ่งปันอัปเดตอย่างต่อเนื่องแน่นอนวันนี้ต้องลำลาไปแล้วครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ